ได้เลย
ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องมี Product ใช่ไหมคะ อย่างของดาดามาทำการตลาดเรื่องสอน Public Speaking
อืม
แล้วเราจะเข้าถึงกลุ่มนี้ได้ยังไงหรือว่าเราต้อง
ไออยาก
แล้วเราจะเข้าถึงกลุ่มคนแบบนี้ได้ยังไงคะ หรือว่าเราจะต้องมี Product ที่ไม่ใช่การสอน
อ่ะ โอเคมาเดี๋ยวตอบได้เลย แต่อย่างดาเนี่ยมันดีพี่ถ้าคุณรู้ลุกเนี่ยคุณจะเข้าใจที่ผมพูด ผมยกตัวอย่างให้เลยนะ ใครที่ดูออนไลน์มาดูย้อนหลัง ให้เข้าใจคำนี้อ่ะอย่างดาเนี่ยผมรู้จักมานานแล้วเพราะเขา ไม่ใช่นานนะแต่ว่าแบบ ไม่ได้ต่อเนื่อง แต่รู้จักมา10 ปีที่แล้ว แล้วก็หายตัวไปไปแคนาดามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปเรียนอะไรมาที่แคนาดาใช่ไหม
ค่ะ
แต่ประเด็นเนี่ยคือดูแต่งตัวดูแพง แล้วก็ข้อสำคัญ พูดภาษาอังกฤษได้ พูดภาษาอังกฤษได้ อันนี้ก็แพงเป็นความแพงระดับหนึ่งนะ ใช่ปะแล้วเวลา
สำหรับคนไทย
สำหรับเมืองไทยใช่คุณไม่รู้
สำหรับคนไทย อังกฤษได้แพง
ถูกต้องมันเป็นอะไรที่แบบทำไมไม่พูดบ้างไทยคำอังกฤษคำสอนภาษาอังกฤษบ้าง โชว์ไลฟ์สไตล์ที่แคนาดา คุณกำลังขายตัวเองอยู่ แล้วคุณเป็นโค้ชเป็นครูในแนวที่บอกว่าครูเป็นโค้ชเป็นครูที่เฮ้ยโค้ชเป็นครูคนนี้พูดภาษาอังกฤษได้เว้ย มันเลเวลต่ำกว่าเอ้ยเลเวลสูงกว่าโค้ชครูคนอื่นทันทีที่ดู local คุณขายตัวเองแค่นี้คุณก็ขายได้แล้ว แล้วก็เริ่มเปิดคอร์สเดี๋ยวป๊อกป๊อกอย่าลืมว่าคอร์สมันก็คือ product อันหนึ่งนะ คอร์ส หนังสือ มันก็คือ product
อืม
นี่คือ product ที่ออกมาจากตัวเองอย่าง natural ธรรมชาติ งอกออกมาจากธรรมชาติของเราเอง ทำได้อยู่แล้ว
อืม
แล้วเนี่ยดูแพงเธอทั้งตัวเนี่ยดูแพงเลยเห็นไหมดูตามแต่งตัวอะไรเลือกสีสไตล์มา ก็สอนสไตล์ของการนี่ก็ได้ แล้วพูดเป็นภาษาอังกฤษแบบหาโอกาสพูดภาษาอังกฤษชัดๆแบบบางช่วงพูดภาษาอังกฤษออกมาเป็นสะกดให้เขาดูแบบเฮ้ยคนนี้แม่งไม่ธรรมดาอย่างที่ตอนลุงตอนมาเรียนกับพี่เขาเช็ค ตอนลุงจะมาเรียนกับพี่เขาก็เช็คเหมือนกันเฮ้ยผู้ชายคนนี้แม่งพูดไทยอังกฤษคำไทยคำอังกฤษคำใช่ไหมลุง <laughs> ลุงเลือกอาจารย์ตอนนั้นมันมีอาจารย์เป็นโค้ชในตลาดเยอะแยะมากมาย แล้วลุงเขาก็เล่าให้ผมฟังบอกว่าเนี่ยลุงก็ไปนั่งไล่ดูเลย อาจารย์มีใครบ้าง อยากจะเรียนคอร์สคนไหน แต่เนี่ยเลือกอาจารย์มันคนเดียว
อืม
เพราะอะไร พูดไทยคำคนนี้เด็กนอกเว้ยพูดไทยคำอังกฤษคำไฮโซใช่ไหม
ตอนแรกกลัวค่ะ คือตอนแรกอะเข้าใจว่าถ้าเราพูดไทยคำอังกฤษคำอะคนจะมองว่า เราอะดัดจริต
ก็ไม่เป็นไร
ไม่ค่ะ พูดภาษาอังกฤษที่เป็นศัพท์เฉพาะทางอาจารย์บัณฑิตไม่ได้พูดภาษาอังกฤษแบบว่าอยู่ดีก็นึกอยากจะพูดก็พูดไม่
ถูกต้อง บอก I U I U มันหน้าหมันไส้
อย่างเงี้ยไม่ใช่ ถ้าพูด
เข้าใจ
I you คือพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นจริง
ใช่ใช่
เหมือนหนูไงพูดกับผัว I you อันเนี้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้ปลอม เออแต่ว่าอาจารย์บัณฑิตเขาพูดในศัพท์อย่างเช่นเขาพูดว่า มัน specific มาก
อ
อืมื
ม
ๆคือเขาเน้นย้ำตรงนั้นอย่างเงี้ยเหมือนเป็นแบบคำศัพท์เฉพาะอะเนาะ
ใช่ใช่แล้วการออกเสียงนี่แบบว่าดูรู้ว่าไม่ใช่คนไทยธรรมดานะ
หรือพูดว่าถ้าคุณแบบว่าเนี่ยผมกำลังสอนอยู่แล้วคุณเดินไปเดินมาเนี่ยมัน distract เห็นไหมคือไม่ใช่อยู่ดีเขาใช้แบบว่า U U I I หรือว่าเลื่อยเปื่อย แต่ว่าพอเราฟังเนี่ยมันจะมีผสมอยู่ใน
ใช่
wording ที่เขาพูดประโยคที่เขาพูดเรารู้สึก ดูแพง
<laughs> แล้วบางครั้งบางคลิปเนี่ยทำเป็นภาษาอังกฤษออกมาเลยยังได้เลย
อืม
แล้วถ้าสอนภาษาอังกฤษยังง่ายแล้วบางคลิปมันก็ดูให้ผมก็ยังมีคลิปสอนภาษาอังกฤษเลย สอนวิธีเรียนภาษามันก็ทำให้รู้โอ้โหแบรนด์คนนี้แม่งสูงขึ้นเรื่อยๆเว้ย แบรนด์คนนี้แม่งไฮโซเว้ยไอ้คนนี้แม่งผ่านเมืองนอกมาเป็น10 ปีเว้ย มันคนละเกม
คุณสอนเรื่องการพูดเหรอคะ
ใช่ค่ะสอน Public Speaking เลยแล้วก็เพิ่งไลฟ์ออกไปเป็น interview นักพูดที่แคนาดาค่ะ
อืม
เป็น interview ผ่านไลฟ์เลยอะค่ะ
แต่สอนเรื่องการพูดจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้พี่ไม่รู้สึกว่ามันจะเป็น topic ที่มันไม่ popular ตอนนี้ลุงว่าป่ะ
เนี่ยค่ะก็เลยคิดว่าจะมาปรึกษาอาจารย์ว่าเราจะทำยังไงดี
ทำไมอาจารย์คิดอย่างนั้น
ไม่เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรที่ถ้าสอนขายออนไลน์ถ้าสอนออกกล้องขายออนไลน์อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง คนมันต้องการการสื่อสารที่เจาะจง ใช่ไหม ไม่ถ้า Public Speaking หมายถึงยืนบนเวทีแล้วพูดกับคนในสัมมนาแบบนี้เนี่ยแม่งขายยาก
อันต้องเอาดีกับองค์กร
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้องค์กรก็ไม่มีอะไร
ไม่
ใช่ แต่ทุกคนมาออกกล้องหมดไง ทุกคนมาออกกล้องบอกน้องอาจจะเอานี้เลย ถ้าเกิดแบบว่าออกกล้องยังไง ให้คนประทับใจอะไรมาพูดออกกล้องยังไงให้คนประทับใจอะไรประมาณนี้ยังดีกว่า
ถ้าเราทำออกคอร์สออนไลน์ออกมาเป็น confidence on camera อย่างเงี้ยได้ไหม
น้องกำลังคิดแบบฝรั่ง
อ๋อ
น้องกำลังคิดแบบฝรั่ง เดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้ไม่ใช่ private coaching เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่นี่คือที่อยากจะยกตัวอย่างให้เขาเห็นให้คนในคอร์สเห็นก็คือว่า ให้คนในคอร์สเห็นก็คือว่าคนแม่งชอบมองข้ามของมีค่าในตัวเอง คนชอบมองข้ามสิ่งสินค้าของตัวเองบางทีลืมเล่าเรื่องบางทีลืมไอ้ที่ตัวเนี่ยอย่างคนเนี้ยเขาไม่รู้ว่าไอ้ skill ทักษะภาษาอังกฤษของเขามีค่ามันดูพรีเมียม คุณเนี่ยยังไม่เคยขุดมันออกมาเท่านั้นเองไอ้ที่คุณทั้งหลายแหล่ที่คุณมีอยู่ในตัวเท่านั้นเอง มีเยอะของแบบเนี้ย โอเค อ่ะ มียกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็เหมือนกันมีคนเคยทำแจกันมีตัวนี้มีตัวอย่างจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมก็เป็นซอสข้อมูลของคอร์สนี้นะหนังสือเล่มนั้นชื่อว่าขายดี เพราะขึ้นราคา หนังสือชื่อว่าขายดีเพราะขึ้นราคา ชื่อมันเจ๋งไหม หนังสือคือเจ๋งมากแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมอ่านดูก็รู้เลยว่าผมอ่านปุ๊บผมก็รู้เลยแม่งใช่ประสบการณ์ทุกอย่างขายเวลาคุณขึ้นราคาคุณจะขายดีขึ้น มันเป็นประสบการณ์ของผมเลยมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีแล้ว โอเค แล้วก็ในตัวอย่างในนั้นเขาจะพูดอันนี้เป็นหนังสือของญี่ปุ่น ผมบอกซอสของผมหลายหลายหลายซอสหลายที่มาแล้วกันเพราะว่าจะได้รู้กันด้วยเพราะว่า อย่างหนึ่งอย่างมันจะทำให้คุณเชื่อมากขึ้นไม่ใช่ว่าผมแบบ เอาแค่ความเห็นของตัวเองหรือประสบการณ์ของตัวเองไม่ใช่นะ คอร์สอีกอันหนึ่งที่ผมเอามาก็คือmarketing to the affluent marketing to the affluent ของ Dan Kennedy affluent แปลว่าคนรวย เป็นอีกคำหนึ่งของเป็นคำหรูกว่าคำว่า super rich เป็นคำจริงๆเป็นคำ high มันเขาเลือกใช้คำนี้โดยเจาะจงเลย marketing to the affluent เนี่ยเห็นไหมน้องน้องน้องเห็นว่าเวลาพี่พูดภาษาอังกฤษเนี่ยมันดูรู้ว่าเฮ้ยกูไม่ได้ inspiration ทุกคน inspiration นะไม่ใช่ inspiration มันดูรู้ว่าอ๋อคนนี้แม่ง ไฮโซไว้ไฮโซ มันมี drop hint แบบ มา คอร์สนี้ชื่อของแดนเคนเนดีแดนเคนเนดีเป็นกูรูที่แบบ top top ของโลกเลยค่าตัวแม่งชั่วโมงหนึ่งเป็นแพงมากอ่ะเป็นล้าน เขาสอนคอร์สนี้ผมไปเรียนกับเขาแบบเป็น10 ปีที่แล้วอ่ะดีมากเลยแล้วก็มาเลยมา แล้วก็สิ่งที่เขาสอนผมก็ไปทำพอทำแม่งก็ work ตอนแรกเราก็นึกว่าก็ work แค่เมืองนอกเมืองไทยก็ work ครับ คนเมืองไทยบอกเลยรวยมากคนรวยเยอะมาก พูดอีกทีนะ คนรวยตอบดิ เยอะมากคนรวยทำไม เยอะมากอันนี้มันต้องฝังเข้าไปในหัวคุณเลยนะเว้ยเพราะกูไม่ขายแล้ว300 บาทต่อตัวไม่เอาแล้วเข้าใจเปล่าไม่ขายแล้ว
ครูเดี๋ยวบอกทีมงานตัดตรงนี้
<laughs> คุณดังแล้วเดี๋ยวคนจะไปหาคุณเนี่ยเพจอะไรเพจชื่ออะไรโปรโมทให้เลย
I have 88ค่ะ
โอ้ยชื่อแบรนด์ก็จำยากอีก I have เหรอ
ค่ะ I have
ทำไมต้อง I have
มาจาก I am happy ค่ะ
โอ้ย พอไหวพอไหวแต่มันไม่มีสไตล์มันไม่มีI have ใช่ไหม I am happy ก่อนตั้งชื่อทีหลังมาปรึกษาบัณฑิตก่อนอย่าเริ่มธุรกิจถ้ายังไม่ปรึกษาบัณฑิตโอเคป่ะนี่คือสโลแกนของประเทศนี้ โอเค มีในตัวอย่างนั้นคือบอกมีแจกันธรรมดาตัวหนึ่งราคาขึ้นทันทีเพราะเราว่าช่างฝีมือสมัยเอโดะเป็นคนปั้นขึ้นมา แค่เราแค่เนี้ย ทั้งที่ไม่แต่ก่อนเป็นแจกันที่วางบนล่มอ่ะจากวางล่มอ่ะเคยเห็นป่ะแจกันวางล่ม <laughs> คุณวางล่มอยู่ตั้งนั้นตั้งนานจนมีคนมาบอกมึงไม่รู้เหรอแจกันอันนี้แม่งช่างปั้นจากสมัยเอโดะราคาขึ้นทันที ใช่ไหมต้องมีเรื่องเล่าซะหน่อยนึงถ้าอะไรที่แม่งผลิตมาจากโรงงานมันจะมีเรื่องเล่าไหมอ่ะไอตัวละ300 บาทเนี่ย ผลิตมาจากโรงงานจากจีนนะจ๊ะผลิตทีเป็นแสนตัวจ้ะ ต้องเปลี่ยนสินค้าขายได้แล้วน้อง เอา นี่ปะ
อย่างหนูถ้าจะขายครีมหน้าใสพอได้ไหม
โอครีมหน้าใสเก๋อมากคุณต้องเลิกคิดถึงตรงนั้นเลยอ่ะ
ครีมหน้าใสเกิดมาก
โอ้ my god
<laughs> พี่ก็ไม่รู้ไม่ได้ไปอยู่ตลาดนั้น
คือเทรนด์ตอนเนี้ยพอมันเป็นโควิดอ่ะ เราพูดกันตรงๆเลยมันเป็นเรื่องของเสิร์ฟ
รู้
อันนี้คือครูรู้อยู่ในตลาดนี้ไง ไม่กักไม่ห่วงเลยเทรนด์พอสุขภาพมันมาโควิดมันมาคนเจ็บป่วย
อืม
ครีมหน้าแล้วครีมหน้าใสเนี่ยมันกองท่วมตลาดอยู่แล้วถ้าสมมติคุณหลับตาไถฟีด Facebook นะ
เดี๋ยว
มันจะยิง ad 5 ad มันจะมีครีมหน้าใสประมาณ3 ad
อืม
มัน เหนื่อยมากอะ
มันไม่ค่อยโดนพี่นะ <laughs> รู้สึกพี่จะบล็อกมันไม่ใช่ตลาดเขา
ขายที่พม่าค่ะคุณครูไม่ใช่ขายที่เมืองไทย เพราะว่าเหมือนแบบมีลูกค้าพม่ามาซื้อของที่ร้านเนี่ย คือเหมือนมีลูกค้าพม่าค่ะ
เขาก็ยังไม่ไปซูเปอร์ริชอยู่เขายังอยู่ตรงแถวแถวเดิมที่เขาอยู่
เออเออ
ไม่พม่าตอนนี้มันยังไม่มีจะกินเลยเพราะว่ามัน ไม่ได้มันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
ไม่มีเงินค่ะมีเงิน
พม่าแบบขาย
แต่ว่ามีเงินค่ะแต่ว่า
เขาพูดถึงตลาดล่าง
ใช่ค่ะเขากำลังอยู่แถวแถวเดิมอยู่
ตลาดล่าง
ใช่
ตลาดล่างก็อยู่
ตกลงกันใหม่ก่อนว่านี่มาเรียน Marketing to the Super Rich แล้วตกลงกันใหม่ก่อนว่า อาจารย์บัณฑิตพูด3รอบแล้วนะว่าลุคคุณดูแพง ไปให้ไกลกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อน
คนนี้ต้องมาโดนจับเขย่า เลิกคิดแบบเดิมได้แล้ว
เพราะว่าครูเก็ตนะว่าคุณนะอยู่กับมันมากี่ปีแล้วคะหลัก10 ปีไหม
ประมาณ2 ปีกว่าค่ะ
โถ2 ปี
แต่อินมากเลยอะ
อินดูคุณอินกับของ แล้วคุณมาลง150,000เนี่ยเอาเงินที่ไหนมาลง
ก็เงินที่ใช้หมุนเวียนเนี่ยค่ะแบบอยู่ในกิจการอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคนอย่างคุณถ้าจ่ายเงินลงทุนกับการเรียน150,000หลักเกณฑ์เนาะอย่างน้อยขั้นต่ำ10 เท่าคุณต้องได้1.5 ล้าน
ใช่แล้วมันไม่ยากด้วยนะ จริงๆแล้วมันไม่ยากนะ
จริง นี่คือคนที่อยู่ตรงเนี้ยทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในออนไลน์อาจารย์ดิตเป็น10 ปีคุณลุง6 ปีมาบอกคุณแล้วอย่าไปตรงตลาดล่างๆครูอยู่กับลูกศิษย์ที่ขายเครื่องสำอางครูแม้แต่ครูเป็นเจ้าของแบรนด์เหอะ คุณอยากขายพวกครีมตลาดล่างนึกถึงพม่านึกถึงอะไรตอนนี้เลย
อืม
ตกลงคุณทำเสื้อผ้าใช่ป่ะ
ค่ะ
จูนกับจิตวิญญาณตัวเองก่อนเอาให้แน่ตอนนี้มันกำลังฟุ้งและล่องลอยและยังคงอยู่กับแถวแถวเดิมที่ยังเป็นอยู่
อืม
ค่ะ
ใจเย็นๆครูบอกก่อนใจเย็นๆคุณมีหน้าที่ไปเรียน Marketing to the Super Rich อันเดิมที่อาจารย์บัณฑิตแถมให้อ่ะ
ค่ะ
แล้วคุณต้องเข้าใจก่อนนะทุกคนเลยนะ พรุ่งนี้ใช่เราต้องเปลี่ยนการแต่งตัวจริงๆครูพูดให้เลยไม่อย่างนั้นเนี่ยเท่ากับว่าคุณยังไม่อนุญาตตัวเอง เปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะไปไดผม ทำผม
อืม
บอกว่าทรงฟาร่าเอาให้เลิศเลย อาจจะจ่าย250แต่คุณคอยดูตัวเองพรุ่งนี้ดิ กับคุณอาจจะเพิ่มเครื่องประดับ คุณไม่ได้ใส่นาฬิกาไม่ได้ใส่อะไรข้อมือใช่ไหมไม่ใส่เลยเหรอ อาจจะแบบใส่เครื่องประดับอะไรนิดๆหน่อยๆไม่ต้องแพง แต่เลือกที่มันมีสไตล์ พรุ่งนี้คุณทุกคนตรงนี้ต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างนะเพราะไม่งั้น
จริง
vibes คุณหรือ vibration คุณมันไม่ได้
ใช่
คุณหาคอร์สเรียนแบบนี้ได้ที่ไหนคุณว่าจริงไม่จริง จริงโอ้โห
พี่ว่าครั้ง ถ้าพี่เพิ่งขึ้นราคาคอร์สนี้500,000นะพี่พูดว่า ครั้งหน้าพี่ไม่ต้องพูดเรื่องนี้ มันจะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งเลย เข้าใจป่ะราคานี้ถูกไป
จริง
ก็อย่าเพิ่งไปไกลนั้นค่ะเดี๋ยวไม่ได้เรียน
ไม่แต่ก็ดีอันนี้ก็คือมันเหมือนครูนึกถึงตอนที่อดีตของครูไงที่ครูบอกพวกเราอะค่ะครูนึกถึงอดีตของครูเมื่อ5
อืม
ปีที่แล้ว6 ปีที่แล้ว คุณกำลังอยู่บนเส้นทางเดียวกับครูไงแต่คุณต้องอนุญาตตัวเองให้เร็วไงเพราะว่าวันนั้นอาจารย์บัณฑิตยืนสอนคนเดียววันนี้มาเป็นอีกแรงหนึ่งที่ confirm ว่า วันนั้นที่เรียนคอร์สนี้เมื่อ5 ปีที่แล้ว
ความสำเร็จ
มันกลายมาเป็นคนคนนี้ได้ไงวะ
อืม อืม
get ยังวันนั้นมีอาจารย์บัณฑิตยืนสอนคนเดียวแต่วันนี้หมายถึงคอร์สเดิมอะถูกไหมคะแต่วันนี้มีรุ่นแรกใช่
รุ่นแรกรุ่นแรก โน่นเลยที่หัวหินไปสอนโค
นานมาก แต่วันนี้คือครูลุงมายืนอยู่ตรงนี้อีกคนนึงและพวกเราทุกคนติดตามครูลุงมาตั้งแต่รู้ว่าครูลุงเป็นอีจุกอีจ้อยตัวน้อยตัวเล็กอะ ใช่ไหมแต่วันนี้มันมาเป็นแบบนี้ได้ไงคุณต้องเปลี่ยน inner คุณครูถึงบอกนะวันนี้มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าคุณไม่อนุญาตตัวเอง คุณลงทุนมา150,000จริงป่ะฮะ แล้วเราต้องคิดแล้วคุณทุกคนคือนักธุรกิจไม่ใช่แม่ค้าด้วยถ้าใครยังคิดว่าตัวเองเป็นแม่ค้าอยู่แม่งพลาด ไม่ได้ โอเคป่ะฉันคือนักธุรกิจหญิง แนวหน้าของประเทศไทยด้วยเพราะว่าสำนักนี้อาจารย์บัณฑิตเคยพูดไว้แล้ว ที่ตรงนี้ค่ายพี่จะผลิตลูกศิษย์ที่เป็นระดับท็อปของประเทศ โอเคป่ะ ลูกศิษย์พี่แม่งต้องรวยทุกคน คราวนี้มันอยู่ที่คุณต้องจูนช่องนั้น ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามคุณลงทุนมาเท่าไหร่
ใช่
95,000
มันยังถูกไปอาจารย์
ใช่
โทษหมายถึงว่า
ก็แพงสำหรับหนูแหละ
ใช่แต่หมายถึงว่าครูกำลังจะบอกว่า มันต้องสะเทือนคุณที่แบบว่าคุณจะเปลี่ยนเข้าใจที่ครูพูดป่ะถ้าคุณจ่ายในจำนวนเงินที่มันเยอะมันจะสะเทือนคุณว่ากูต้องทำอะไรสักอย่างประเด็น เข้าใจที่ครูลุงพูดยัง สำหรับครูลุงสมัยก่อนมันก็เป็นเงินที่เยอะมากเพราะครูลุงขอผัวไม่มีเงินของตัวเองแต่คอร์สอาจารย์บัณฑิตเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว ก็คือ 50,000 คุณเข้าใจยังมันก็เยอะสำหรับครูลุง แล้วแถมมันหน้าด้านด้วยเพราะไปขอผัวแล้วผัวตัวเองก็พูดอยู่คำหนึ่งว่า เรียนหลายคอร์สแล้วนะไหนอะผลลัพธ์
จริงเหรอ
เอาพูด
โอ้ย
เราคิดในใจว่า
เจ็บ
ได้เราคิดในใจว่าฉันเพิ่งจะจูนเข้าคืนนี้ นึกออกว่า
<laughs> ตอนนี้ผมว่าไงอันไหนบอกดิไล่หัวเล่าให้เขาฟังหน่อย
ผัวตามไม่ทันแล้วตอนนี้
<laughs> หัวถือกล้องให้ ลุงไหลไปวันนี้ไหลป่ะลุง
อันนี้ผัวไปวัดปฏิบัติธรรม เรื่องจริงเรื่องจริงที่แรกเสาร์นี้ครูจะไปอยู่วัด2 วันพออาจารย์โทรมาบอกอยากสอนคอร์สนี้น้องๆอยากมาช่วยอาจารย์สอนคอร์สนี้
ขอบใจมากสนุกมากเลย
นะทุกคนนะเอางี้ดีกว่าเรามาทำพันธสัญญากันดีกว่า commitment เลยพรุ่งนี้เราทุกคนตรงนี้ต้องเปลี่ยนอะไรสักคนละหนึ่งอย่าง
ใช่อย่างน้อย
ไม่งั้นมันไม่สะเทือน
จริง
โอเคป่ะ แล้วคุณรู้ป่ะครูมีลูกศิษย์คนหนึ่งเว้ย สามีเขาเพิ่งมั่นเขาไม่ใช่สามีแฟนเพิ่งขอมั่น แล้วเขาก็บ่นกับครูว่า เขาเหมือนกับว่า เซอร์ไพรส์ไหมเขามาขอมั่นบอกเซอร์ไพรส์มากเลย เพชรเล็กนิดเดียว คือเซอร์ไพรส์อะ คือผู้ชายที่ขอน้ำตาไหลร้องไห้อิน
อืมอืม
ผู้หญิงแบบ ครูถามว่าแล้วไม่อินเหรอบอกว่า แล้วไม่เซอร์ไพรส์เลยเหรอเซอร์ไพรส์ว่า เล็กแค่ คือไม่ถึงกะรัตอะศูนย์จุดไม่กี่กะรัตเองน้อยมากอะ
อืม
ครูบอกเขาว่าเอามันมาใส่ จะเล็กจะน้อยแต่มันอยู่ในนิ้วมือผู้หญิงแล้วมันดูวูบวาบ มันดูมีมูลค่า นึกออกป่ะแล้วก็จงภูมิใจเดี๋ยวมันจะขยายใหญ่ขึ้น แล้วสักพักหนึ่งไม่กี่เดือนแฟนเขาก็บอกครูว่า เดี๋ยวตอนแต่งงานอ่ะผมจะ ซื้ออีกวงหนึ่งให้เขาเพราะผมเห็นเขาเอามาใส่แล้วมันเล็กไป จริงๆถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณมีเครื่องประดับอะไรเอามาใส่เดี๋ยวคุณดูตัวเองคุณจะรู้สึกว่าฉันมันต้องเหมาะสมอะไรที่มากกว่านี้นะ
เนี่ยผมดูอาจารย์บัณฑิตผมต้องเลยถอย
เฮ้ยพี่
ซื้อมาตั้งแต่ปี59
เหรอ
เออไม่กล้าใส่
ซื้อมาตั้งแต่ปี59 ปาเต็กฟิลิป
นั่นไง
ใช่
ใช่อาจารย์นั่นไงรุ่นหน้าน้ำเงินป่ะพี่
อะ
หน้าน้ำเงินป่ะ
ไหนเอามาให้ดูในกล้องหน่อยดิเอามาให้ดูในกล้องหน่อยมา
เออใช่ด้วยอาจารย์ อ๋อ
นี่ เอามาให้คนในกล้องได้ดู ต้องไปเอามาใส่บ้าง
อุ้ยอาจารย์สวยเรื่องเนี้ย
เออสวยเนาะ
พี่ซื้อมาเท่าไหร่ตอนนั้น
2 ล้าน
ซื้อมาตั้งแต่ปี
ตอนเนี้ย
59 ตอนนี้ไม่รู้
59ไม่กล้าใส่
59ปีนี้ปี 64 อ่ะโอ
ใส่อยู่5 ครั้งเอง
อุ้ยอาจารย์
เค สวยสวย
เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปให้พี่โรดดู
ผมเห็นอาจารย์ถ่ายใส่ก็เลย รีบเอามาใส่
เห็นไหมนี่ครูลุงพูดถูกเรื่องเลยไหมคุณต้องเอามาใส่แล้วมันจะขยายและเติบโตยิ่งขึ้น เพราะคุณจะอะไร คุณจะสนิทหรือเป็นไอ้พวกเนี้ยนะ vibration แม่งสำคัญมาก
ใช่ใช่
เอาอาจารย์ว่าจริงป่ะอาจารย์ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ up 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 อ่ะครูพูดให้เลย วัตถุสิ่งของพวกเนี้ย มันมีแรงสั่นสะเทือนของมันมันมีที่อาจารย์ประดิษฐ์พูดไง vibes V I B E S vibes แรงสั่นสะเทือน
อืม
แค่คุณเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะคุณจะดึงดูดคนอีกประเภทหนึ่ง
ใช่ ใช่อันนี้ชัวร์มากเราความรู้สึกคนละแบบ ความรู้สึกเราเองคนละแบบ
ใช่
แล้วก็คนที่จูนกับเรื่องพวกนี้ก็จะมาดูเรามากขึ้น
จริงเพราะแต่อาจารย์ประดิษฐ์ใส่นาฬิกานะคน
อืม
พวกผู้ชายอะ เริ่มมาคอมเมนต์เริ่มมาดูเริ่มพูดถึงเริ่มอะไรเยอะเอาเลยพี่เขายังหยิบมาใส่เลยเห็นไหม
นะ
เห็นไหม
ยอดขึ้นเลยบอกได้เลยยอดขึ้น
insight ของลูกค้าอาจารย์คือแบบพี่เขาเนี่ยแหละ customer insight อะเนี่ยแล้วอาจารย์เป็นคนนั้นแล้วโอ้โหเดี๋ยวมันจะ
อืม
high ขึ้นมาอีก
ไปถึงร้านชี้เลยเอาเรือนนี้
คุณรู้ป่ะ
ไปถึงร้านปุ๊บชี้เลยเรือนนี้
อะไร
ฝรั่งบอกถามฝรั่งลดเท่าไหร่ ไม่ลด คุณจะเอาก็เอาไป คุณไม่เอา ก็รีบไปตรงนั้น
เออ
ปีละ1 เรือน
เขามี waiting list อยู่แล้วด้วย
ปีละเรือน
ใช่
ปีละเรือนเห็นไหม
คุณ คุณจะเป็นแบบนั้นนะแบรนด์พวกคุณนะควรจะเป็นแบบนั้นนะไม่ลด ไม่คุณไม่ซื้อก็มีคนอื่นซื้อ มันต้องแบบนั้น
อืม
นี่คือแบรนด์ของ associate คือหมายความว่าเชื่อมในหัวตลอดกับเรื่องพวกเนี้ย จูนหาเรื่องหาของแบบเนี้ยไม่เอาของที่แบบขายเยอะๆผลิตเยอะๆราคาถูกๆไม่เอาแล้วไม่เอา
จริงและที่อาจารย์บัณฑิตบอกว่าให้เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเพราะมันจะดูดคนอีกแบบนึง
เลิกขายเลิกคิด
หรือไม่ก็แต่งตัวแบบติสไปเลยอะแบบที่
แปลก
แปลกๆไปเลยคนรวยชอบคนแปลก
อืม
เก็ตที่ครูพูดป่ะต้องไม่กึ่งกึ่งคุณต้องไม่อยู่ตรงกลางระหว่างดูแบบ
อืมอืม
ดูเรียบร้อย คุณต้องแบบพรีเมียมเลย
อืม
เนี่ยอย่างฮันนี่หันไปโอ้โหนางพรีเมียมมากทุกคนหันไปมองนาง
ใช่เดี๋ยวนี้พรีเมียมละเดี๋ยวนี้พรีเมียม เออ
ตลอดตลอด
ตลอด
ได้ออกกล้องยังไงวันนี้เอามาไหนฮันนี่มาโชว์ตัวในไลฟ์หน่อย
สูทขาวอย่างนี้ทั้งตัวนะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแวนด้าค่ะ
แวนด้าแวนด้ามันมีความลับ ไม่ใช่ของแพงด้วยไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงด้วยแต่ขอให้เป็นสูทขาวทั้งบนทั้งล่าง total look แม่งแพงเลย
นี่ นี่นี่นี่ใช่อย่างนี้ใช่เลย
แวนด้า get ครูป่ะ
ลูกศิษย์พรีเมียมของผมเองครับ
ใช่และถ้าฮันนี่เขาใส่ สร้อยที่เป็นโซ่สีทองอีกอันนึงเขาจะไปอยู่ทีม ไคลี่เจนเนอร์ได้เลย
<laughs> เออต้องใส่กล้องออกกล้องหน่อย
get ยัง เส้นอีกเส้นหนึ่งแค่นั้นน่ะคุณไปอยู่ทีมไคลี่เจนเนอร์ได้เลยแต่ถ้าคุณใส่ตุ้มหูใหญ่ขนาดนี้ใส่สร้อยเส้นบางๆที่ตอนนี้กำลังห้อย3เส้นลงมาถึงตรงร่องอกคุณเพื่อเป็นเส้นนำสายตาลงมาดูตรงนี้ มูลค่าเพิ่มได้อีก
<laughs> ใช่
ถ้านึกอะไรไม่ออกให้ใส่ total look สีขาว
อืม
จริงซาร่ามี
นี่ทั้งตัวไม่ถึง4,000นะ
เห็นป่ะไม่ถึงเห็นป่ะคุณ get ป่ะ
ไม่ถึง 4,000
โอเคครับ
ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นกางเกงปุ๊บนะบุคลิกคุณจะดูเป็นไงรู้ป่ะกระฉับกระเฉง ดู modern
อืม
พลังงานจะเปลี่ยน
พลังงานคุณจะเปลี่ยนเชื่อครูวันนี้ปล่อยเร็วไปเลยเซ็นทรัลพระราม3ซาร่ากำลังเซลล์ด้วย
เออซาร่าไม่มีซาร่าต้องไปไอคอนสยาม
ไม่มีที่ไหน
ไอคอนสยามมีก็ไม่ไกลนี้
ไอคอนสยาม
นี่เรื่องจริงนะ ผมฟังไลฟ์ของอาจารย์นะ
ค่ะ
3 เดือน
ฟังไลฟ์ของผม3 เดือนเอากล้องมานี่ด้วยกล้องมานี่กล้องหันมาได้นี่ตรงไอ้กล้องนี้ด้วย
ไม่ใช่ไลฟ์อย่างเดียว ไลฟ์ด้วยแล้วก็
คลิป
คลิปด้วย
เออ
3 เดือน
เออ
พลังงานกลับมา
โอ้โห
คือ
ขนลุกอ่ะ
เรียกอะไร burnout มัน burnout ไป
อ๋อ
แล้วก็พอ3 เดือนหลังจากเข้ามาดูอาจารย์แล้วเนี่ย energy มันกลับมาเลย
เออเพราะอะไร
ไวส์เขาได้จากอาจารย์ไป
มัน มัน refresh
เออ
refresh inner ออกมา
อืมดีมาก
อืม
แล้วมีคนทักป่ะคนทักป่ะคนรอบข้างทักป่ะ
โอ้ผมเปลี่ยนทั้งบริษัทเลย
ใน
จริงป่ะ
โอ
จริง
เอ้อเยี่ยมมาก
นั่นคือเรียนฟรีเหรอ
อะไรนะ
นั่นคือฟังฟรีด้วยเหรอ3 เดือน
ใช่
เพิ่งมองข้อแรกเนี่ยคือข้อแรก้อ๋อโอเค
โอ หัวใจอิมแพค
นะเออเยี่ยมมาก
อืม
จริงๆผมทำแบบนี้ทำมาหมดแล้วนะที่อาจารย์พูดเนี่ยผมวันนี้ผมอยากจะมา
อันนี้เอาไปตัดได้
รู้จักกับอาจารย์
อ๋อ
คือที่อาจารย์พูดเนี่ยผม practice มาตลอดเวลา
อืม
ในช่วง30 ปี
อืม
ผมก็มีฮีโร่ของผมอยู่
อืมอืม
ฮีโร่ของผมเป็นชื่อก็ชื่อแจ็คเวล
อ๋อโอเครู้จัก
เป็นรู้จักใช่ไหมฮะ
รู้จัก
รู้จัก General Electric ไง
ใช่ใช่
อืม
นั่นเป็นฮีโร่ของผม
อ๋อโอเคโอเคโอเคเขาเป็นแนว CEO ของ เป็นแนวแบบ คุมลูกน้องเยอะๆอะไรเงี้ย General Electric เก่งมากแจ็คเวลส์เขาสอนดีมาก
อ่าใช่ ต้องเป็นเบอร์
G E E E
หนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ทุกอย่างต้องเป็นเบอร์หนึ่ง
ใช่ถ้าไม่เป็นหนึ่งไม่ได้ไม่ต้องทำ
อ่าไม่ต้องทำ
อืม <laughs> เขาพูดอย่างนั้นโอเคตบมือเขาหน่อย
อืม
อันนี้จำได้ค่ะโอน สมัครเรียนตั้งแต่อาจารย์ยังไลฟ์ไม่จบอ่ะ
จริงป่ะ
จริงกลาง
พี่ชื่ออะไร
อ๋อ
ไลฟ์เลย
นะคะชื่ออะไรนะพี่ Facebook พี่
สุธีสุธี อาจารย์อ่านไม่ออก
อ๋อ
เอาชื่อสุธีพี่จำได้
โอเคโอเค
อืมก็ทำ solar power
อ่ะงั้นพรุ่งนี้นะ ก่อนมาวันนี้อาจารย์เลิกให้เร็วอยู่แล้วถูกไหมคะ
อืม
5:30 6 โมงไม่เกินนี้
5 โมงครึ่งใช่
ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เชื่อครูลุงพรุ่งนี้คุณจะได้มาเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่ไม่รับแล้วนะพรุ่งนี้ถ้าเกิดแต่งตัวอย่างนี้มาไม่รับนะไม่รับจริงๆ
จริงจริง
ว่าทำไมคอร์สพี่นี่แม่งแบบว่าไอตอนที่คุณไปเรียนในคอร์สที่แบบ2-3 แสนนี่ที่คนมานั่นนะเขาแต่งตัวกันแบบไหน คนละคนมั้ย
หลากหลายค่ะ
หลากหลายโอเคมีแบบพวกรวยรวยแบบลูกไฮโซลูกแบบ gen 2 gen 3
มี มี
มีใช่ไหมที่มาแบบพยายามมา
มีด้วย
connection นะมันจะมีคอร์สแบบนี้เยอะที่แบบบางทีคนไปเรียน MBA ก็เพื่อ connection นะไม่ได้ไปเรียนเอาเนื้อหาหรอกไปเรียนเอา connection ใช่ไหมล่ะ แต่ไม่มีเพราะอะไรคนที่ไปเรียนแม่งก็อยากจะมาเอามา take ทั้งนั้นทุกคนอยากมา take มันจะไม่มีคนแบบผมที่มาอยากมาให้เข้าใจป่ะมันจะไม่มีคนอย่างเงี้ยมันไม่มีคนแบบผมไม่ไปลงของแบบนั้นอ่ะ
เปลี่ยนนะลูกพรุ่งนี้เปลี่ยนเลยเชื่อครู จะได้รวย
จ้ะไม่ตอนนี้คนนี้
จริง
วันนี้น้องต้องตัดสินใจเด็ดเดี่ยวโอเคป่ะตอนนี้ลุกน้องดูเหนื่อยเหนื่อยมากดูโทรมมากไม่เป็นไร
อืม
ไม่เป็นไรเพราะว่ามาทุกคนมาเพื่อเปลี่ยน
ใช่
เขียนทุกคนมาเพื่อเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเร็ว มันต้องเปลี่ยนเร็วตัดสินใจเด็ดเดี่ยวพี่รู้ว่าคนถึงขนาดคนไม่ว่าอยู่เลเวลไหนอ่ะแต่ถ้าเขาตัดสินใจเด็ดเดี่ยวนะไม่เปลี่ยนจนแบบช็อกเลย
จริง
พี่ว่าน้องทำได้
ก็ครูเป็นตัวอย่างอะ แม่บ้านสิ้นหวังอะคุณเข้าใจเปล่า
อืม
แล้ววันนี้อินี่มาหยิบของแต่ละชิ้นเมื่อกี้อ้าวจริงไหมแม่บ้านสิ้นหวังอะ
<laughs> แม่พันสิ้นหวัง ตอนนั้นไม่รู้สึกเลย
Desperate Housewife อะ เคยดูซีรีส์เรื่องนี้ป่ะ
Desperate Housewife
Desperate Housewife ฉันเนี่ยแหละแม่บ้านสิ้นหวังโอเคนะเปลี่ยนนะสัญญากับครู มันจะสุดยอดมากขนาดไหนอาจารย์จะภูมิใจมากขนาดไหน
ใช่
คืออาจารย์จะชาร์จแล้วสอนคนรวยก็ได้สมมุติคอร์สนี้อาจารย์คิด300,000สด2วันพี่สุธีก็ลง เชื่อครูว่าพี่ลงบ้างถ้า2วัน300,000อะ
ลงเท่าไหร่
ถ้ารู้อย่างนี้ยิ่งลงใช่ไหมล่ะถ้าเกิดแบบเห็นเนื้อหาเป็นแบบนี้
ของที่อาจารย์บอกอันเก่าผมก็ฟังหมดนะ
เออ
ฟังหมด
เอาคอร์สเหรอ
อ๋อพี่
คอร์สที่ของก่อนหน้านี้ไอ
ซูเปอร์ริช
ที่ก่อนหน้านี้
เดิม
อ๋อ
แบบเดียวกันเนี่ย
จ้ะซูเปอร์ริชเดิม
แล้วก็มีเวลาให้ดู
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อาทิตย์
อ๋อโอเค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 
ยอด
ก็
ชอบไหมล่ะไอชอบไหมล่ะไอคอร์สที่แบบชอบไอ Super Rich รุ่นแรกอ่ะ
ใช่ใช่
ในออนไลน์
ครูด้วยเหรอคะ
มี
เปลี่ยนไป
ใช่ใช่นะ อันนั้นมันไม่ใช่ลุงอันนั้นมันเป็นรุ่นสองรุ่นสามแล้วนะ
อ๋อ
ที่อัดไปขาย
อ๋อที่เอากระเป๋ามา แต่จากวันนั้นวันนี้เปลี่ยนไปอีกไหมกระเป๋าอัปเกรดเป็นจระเข้พันธุ์พิเศษขึ้นเห็นป่ะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไปอีกเห็นเปล่า
ตอนนั้นก็รุ่นแรกเลยคือลุงมานั่งเรียนแบบนี้เลย นั่งเรียนรุ่น
ที่หัวหิน2วัน
ตอนนั้นหนาละหนาละ
2วัน1คืนที่หัวหินพาพี่โรดไปเรียนด้วย พาสามีไปเรียนด้วย
แล้วผัว พี่โรจน์เขาพยักนั้นหนึ่ง
เพราะว่าชวนคอร์สไหนไม่เรียนพอบอก Marketing to the Super Rich เขาบอกโอเคพี่จะไปเรียน เขาอยากรู้ว่าจริงป่ะเนี่ยหมายถึงว่า
อืม อืม
เพราะเขามันคือลูกคนรวยเรียนเมืองนอกมาตลอดเด็กอัดสัมทำธุรกิจใช้แต่ของแพงๆอย่างเงี้ยเขามาเขานั่ง ที่อาจารย์พูดทุกคำเขา อย่างนี้เลยอะหลังจากนั้นอะเต็มที่น้อง ส่งเมียเรียนแล้วลุง
<laughs>
บอกว่าเดี๋ยวลุงจะชดใช้คืนให้พี่หมดเลยแถมกำไรให้ด้วย
เออ
เพราะนั้นนะเราตัดสินใจแล้วนะ ตัดสินใจเปลี่ยนนะให้แม่งเจ๋งๆไปเลยครูอยากเห็นเมื่อก่อนครูก็น่าจะประมาณแบบคุณอะหมายถึงว่าดูเขินๆตัวเล็กๆหน่อยถูกป่ะ
ไม่นะพี่ว่า
อ๋อ
ไม่ได้ขนาดนั้นนะพี่ว่านะ
จริงเหรอ
ไม่ได้ขนาดลุงมาถึงก็แบบอาจารย์ อาจารย์
งั้นอาจารย์สอนต่ออะ
กำลังจะพยายามให้กำลังใจเขาแต่พี่กูโกหกไม่ได้ว่ะ โอเคอ่ะผมว่าเราพักกันก่อนดีกว่าตอนนี้นะสนุกไหม
สนุกค่ะ
โอเคเดี๋ยวถ่ายไลฟ์อีกนิดนึงเอาตอนที่กำลัง acting ว่าสนุกเนี่ยดีที่สุด <laughs> โอเค
เดี๋ยวครูจะต้อง motivate พวกคุณเรื่อง vibration พวกคุณต้องเจอครู ไม่ได้
inner แรงมากครู
เออ
เวลาออกไลฟ์ในดูในไลฟ์แต่มันแบบครูลุกก็